เป็นเวลา9 ปีก็ได้ประจักษ์ในวันนั้น ในวันที่ 15 พฤษภาคม 2493 วันนั้นเรียกว่าฟ้าดินถล่มเทวบุตรเทวดาอินทร์พรหมสามแดนโลกธาตุอนุโมทนาสาธุการลั่นโลกธาตุไปหมดอนุโมทนาสาธุการกับความพ้นทุกข์ของเราใครว่าเทวบุตรเทวดาไม่มี ผลแห่งงานที่เราได้ปฏิบัติตะเกียกตะกายมาแทบเป็นแทบตายมา ผลได้ปรากฏขึ้นดังพี่น้องทั้งหลายได้ทราบ จนกระทั่งวันที่สถานที่มีวันเดือนปีบอกไว้หมดเวลา เราบอกไม่หมดในผลของงานที่ทำมา สำเร็จตามความมุ่งหมาย ทั้งที่ได้บอกไว้แล้วว่า อะไร สถานที่ก็บอกวันเวลาก็บอก นี่เราบำเพ็ญมาตั้งแต่ต้น จนกระทั่งถึงวันนั้นเวลานั้นสถานที่นั่นเป็นเวลาสถานที่ที่ตัดสินกัน ระหว่างกิเลสกับหัวใจที่มันควบคุมบีบบี้สีไฟจิตใจมาตั้งกับตั้งกันไม่มีต้น ว่ามาจากที่ไหนปลายก็มาสิ้นสุดในวันนั้น ถ้าว่าฆ่ากันไม่ได้ตรงนี้ปลายของกิเลสที่พาให้เกิดให้ตายนี้ก็จะมีสิ้นสุดยุติ จะไปอีกกี่กับกี่กันก็ไม่ทราบนี่เพราะอำนาจแห่งความเพียรการบำเพ็ญธรรมตามเยี่ยงอย่าง คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ผลก็ปรากฏแก่ผู้ปฏิบัติด้วยมา นี่ก็ได้ปรากฏแก่เรา ผลที่ปรากฏนี้เป็นที่พึงใจกับเหตุที่เราบำเพ็ญมา เรียกว่าแทบสลบสลายตลอดมาเป็นเวลา9 ปี นี่คือความเพียรของเราเอาจริงเอาจังหนักแน่นมั่นคงมาก บางเรียกว่าเฉียดสลบสลบเรื่อยมา เพราะความทุกข์มากลำบากมาก แต่ความไม่ถอยนั่นแหละที่ว่ามันเฉียดความสลบ ก็ได้ผล เป็นที่พึงพอใจขึ้นมา ในวันที่ 15 พฤษภาคม 2493 เวลา 5 ทุ่มพอดี บนหลังเขาวัดดอยธรรมเจดีย์จังหวัดสกลนคร วันนั้นเรียกว่าฟ้าดินถล่ม เวลากิเลสขาดสะบั้นลงจากใจใจดีดขึ้นจากความ ทุกข์ทั้งหลายพ้นจากความพ้นทุกข์โดยประการทั้งปวง ประหนึ่งว่าดินฟ้าถล่มไปเลยเพราะความรุนแรงของกิเลสกับ ใจที่ขาดสะบั้นจากกันไป <coughs> ประจักษ์ในหัวใจเจ้าของ <coughs> เทวบุตรเทวดาอินทร์พรหมสามแดนโลกธาตุนี้ อนุโมทนาสาธุการลั่นโลกธาตุไปหมดในคืนวันนั้น งานใครว่าเทวบุตรเทวดาไม่มี <coughs> มันหูตุหูหนวกตาบอด เอามาโม้มาคุยลบ ล้างศาสนาคือความจริงของพระพุทธเจ้าและลบล้างเทวบุตรเทวดาอินทร์พรหมว่าไม่มี วันนั้นได้ประกาศแจ้งขึ้นมาตาก็สว่างจ้าเทวบุตรเทวดาหน้าไหนเห็นหมด เสียงเทวดาสาธุการ กระเทือนโลกธาตุก็ได้ประจักษ์ในวันนั้น นี่แหละเทวดามีหรือไม่มีจังจังอย่างนี้จะว่าไงใครจะมาโกหก แต่ก่อนเกิดมาแต่โคตรพ่อโคตรแม่ของตาบัวก็ไม่เคยเห็นนะ วันนั้นได้เห็นไปแล้วหลวงตาบัวในท่ามกลางของโคตรพ่อโคตรแม่ที่ไม่เคยรู้เคยเห็นหูหนวกตาบอด แต่วันนั้นใจของเราได้สว่างจ้าครอบโลกธาตุขึ้นมาโดยไม่คาดไม่ฝันจนกระทั่งตัวไหวเลย ระหว่างกิเลส กับจิตกับธรรมที่ขาดสะบั้นจากกันไม่มีเงื่อนต่อนั่นตอนนั้นน่ะ ร่างกายนี้สะเทือนไปหมดเลย เป็นยังไงดินฟ้าอากาศประหนึ่งว่าถล่มเลยจ้ะ เหมือนว่าแผ่นดินไหวเลยมันรุนแรงขนาดนั้น <coughs> แล้วเทวดา อินทร์พรหมทั้งหลายสาธุการดิลั่นโลกธาตุอนุโมทนาสาธุการกับความพ้นทุกข์ของเรา เราจึงได้กล้ามาประกาศให้น้องทั้งหลายทราบเช่นเดียวกับพระพุทธเจ้าและพระสาวกทั้งหลายท่านรู้ท่านเห็นในธรรมอันเดียวกัน พูดได้อย่างเดียวกัน เพราะเห็นอย่างเดียวกัน รู้อย่างเดียวกันจึงพูดได้อย่างเดียวกันไม่สะทกสะท้านกับแดนสมมุติซึ่งเป็นเพียงถังขยะเท่านั้น ถังขยะมันเลิศเลออะไรมีแต่วันเห่าวอกวอกหาว่าโอ้ว่าอวดว่าพูดไม่มีความจริง กิเลสตัวปลอมๆมันไม่ได้ว่ามันนะนั่นแหละความจริงออกมาประกาศตีหัวกิเลสมันก็เห่าวอกวอกอยู่ใต้ถุน ก้นถังขยะเท่านั้นเองมันไม่เห็นวิเศษวิโสอะไรธรรมชาตินี้จ้าเลย ครอบโลกธาตุนั่นเป็นยังไงธรรมพระพุทธเจ้า <coughs> จึงขอให้ผู้ปฏิบัติทั้งหลายได้สนใจในภาคปฏิบัติ แนวทางที่จะไปสู่สวรรค์นิพพานคือทางดำเนิน จากสวากขาตธรรมตรัสไว้ชอบทุกอย่างแล้วขอให้ดำเนินตามนั้น ใครมีการดำเนินอยู่ผู้นั้นจะมีการถึงการได้ ไม่สงสัย แต่ถ้าไม่ปฏิบัติแล้วก็เหมือนกับแปลนบ้านเราละทำแปลนไว้เต็มห้องเต็มหับไม่ นำแปลนออกมา กลางเพื่อปลูกบ้านปลูกเรือน ตามขนาดของมัน มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรก็คงเป็นแปลนเต็มบ้านเต็มเมืองนี่ก็ปริยัติที่เราเรียนมาเต็มตู้เต็มหีบคัมภีร์ใบลาน พระวินัยปิฎกพระสุตตันตปิฎกพระอภิธรรมปิฎก 84,000 พระธรรมขันธ์มันก็เป็นแปลน อัดแปลนธรรมแปลนมรรคผลนิพพานอยู่อย่างนั้นมันไม่ได้เป็น อัดเป็นธรรมเป็นมรรคผลนิพพานขึ้นที่หัวใจของผู้เรียนนั้นได้เลยถ้าไม่ปฏิบัติ แต่ถ้าปฏิบัติแล้วเหมือนกับเราเอาแปลนออกมากลางแล้วก็ปลูกบ้านปลูกเรือนตามแปลนบ้านสำเร็จประโยชน์ เป็นขั้นเป็นตอนไปจนสำเร็จประโยชน์เป็นบ้านเป็นเรือนโดย ขึ้นมาโดยสมบูรณ์ <coughs> มีธรรมของพระพุทธเจ้าที่แสดงบอกใน 84,000 พระธรรมขันธ์นั้น แสดงบอกเรื่องบาปเรื่องบุญนรกสวรรค์พรหมโลกนิพพานเปรตผีประเภทต่างๆบอกไว้ในนั้นหมด เราเรียนไม่ได้ปฏิบัติก็จำได้เฉยไม่ได้เห็นบาปเห็นบุญเห็นนรกสวรรค์ พรหมโลกนิพพานตลอดเปรตผีต่างๆก็ไม่เห็น ถ้ามีความจำแล้วไม่เห็นถ้ามีภาพความจริงแล้วปิดไม่อยู่ เพราะปฏิบัติเพื่อรู้เพื่อเห็นเช่นเราปลูกบ้านเพื่อจะให้เป็นบ้านก็ต้องเป็นขึ้นมา นี่เราปฏิบัติเพื่อให้เป็นมรรคเป็นผลเป็นสวรรค์นิพพานขึ้นในใจก็ต้องเป็นขึ้นมาเช่นเดียวกับแปลนบ้านนั่นแหละนี่เรียกว่าแปลนธรรม แปลนมรรคผลนิพพานพี่น้องทั้งหลายจำเอาไว้นะ